สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ NoPee แล้ววันนี้เราก็ได้มาเล่นเกมใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Overwatch นะครับมันอยู่ในช่วง beta ผมก็ได้ลองมาเล่นดูปรากฏว่าสนุกมากเลยผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับมันนะครับเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมรอคอยเหมือนกับทุกคนรอคอยแล้วก็ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนทุกคนด้วยนะครับแล้วถ้าอยากดูผม live stream Overwatch นะครับก็เชิญไปตรวจดูที่ Facebook Fanpage ของผมนะครับเวลาผมไลฟ์ผมก็จะไปโพสต์ลงตรงนั้นนะครับว่าผมไลฟ์แล้วโอเคนะครับผมหวังว่าทุกคนก็จะสนุกนะครับไปเลยครับ <laughs> กันหน้าประตูเลยเนี่ย โอ้โหน้ำแข็งไม่ออกไอ้เหี้ย แม่งเข้าที่แม่งไอ้สัตว์ เออกูคลิกขวาไม่ work ไว้เมาส์เหี้ย ตายเออ อ้าวเป็นฮานโซอีกแล้ว กูจะฟุกอีกไหม ต่อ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  ต่อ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  เออเออ ใครแม่งพูดภาษาเจ๊กวะ ไอสัตว์ยิงหาพ่อมึงเยอะแยะเหรอ ไอเฮียรีเปอร์หรือไอสัตว์ ว้า Change hero กูเจนนะอย่างกูจะได้เล่นตัวนั้นนะนะ ตัวอะไรตัวนี้ โอเคตัวนี้วิ่งได้เยี่ยม sprint sprint สปริสปริปีปี เย็ดแม่แลกกันเลย โอ้โหตัวนี้ <laughs> โอเค ยิงมั่วๆเผื่อจะ luck shot luck shot นี่แม่งเกมอะไรวะแชท ไอสัตว์ตาย ไอเหี้ยแม่งปล่อยว่าดึงได้ไอเหี้ย ไอสัตว์หน้าหี ห่วยว่ะไอเฮียนี่แม่งต้องแบบต้องฆ่าแม่งให้ตายแม่งไม่ต้องเล่น Reaper ไอเฮีย กวนต้นตีนแล้ว นี่ดอกนี่แม่งปล่อย vision นี่หว่าไม่น่าแม่งเห็นกูไอ้สัตว์เลยมาเป็นตัวนี้แล้วเฮีย โอ้ย ตายเฮียตายเฮียนี่ตาย นั่นแหละไอสัตว์ไม่ต้องเล่นแล้วไอเฮีย เย็ดแม่เย็ดแม่ช่วยหนูด้วยค่ะ เอื้อ ตาย โดนช็อตไอ้เหี้ยมีเสียงดังยิง ไอสัตว์วินโอเคกลับมาเป็นตัวเดิม ปี๊บ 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 ปี๊บปี๊บ ตบหน้าเลยไอ้เย็ดแม่ ตบตาย
Just like old times.
เย็ดแม่ตบให้ตายสัตว์นี่เล่น Reaper เก่งมาแล้วไอสัตว์
Bad guys, heads up.
Defense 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 เอื้อ ตบตบ ตบ
Hardly broke a sweat.
ป่วยแล้วครับ มันกูวิ่งเร็วผิดปกติวะ ได้ buff อะไร เดี๋ยว ulti เราใช้ตอนที่คนเยอะกว่าจะตันได้ เออเรียบร้อยน้อง ตบ ตบ เย็ดแม่ sniper ควย เหมือนตัวนี้จะเล่นนานสุดแล้ว เย้ เย้ ตัวติงต้องอีกแล้วครับ น้ำแข็ง <laughs> น้ำแข็ง ทางไหน ทางไหน ต้องการความเย็นจากฉันไหมคะ เดี๋ยวทำให้ควยแข็งเลยค่ะ ยิงทีนี่แบบ โอ้ my god เฮียระเบิด อุ้ยเฮียนั้นโดน
起来吧。
อ้าวเฮียแข็งตัวเอง แข็งน้อง อืม
All systems checked out. Watch this.
มึงอย่าเข้ามานะไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียระเบิด เย็ดแม่เอ้ย แรงจริงๆ เหมือน Demolition ใน ที เอฟ สอง บนต้นตีนสัตว์ มาแล้วอุ้ย กูเป็นเหมือนกัน <laughs> เฮียแล้วครับ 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 ต้องไปแล้วครับ แม่งจะดันมาครับ สี่สิบวิ สี่สิบวิ สามสิบ โอ้ยเฮียอย่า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  defense defense ไอ้เฮียเอ้ย นั่นไง ไม่ต้องละ ควยมาก มันดันจะมาถึงเนี่ยไอสัตว์
With every death
เดินช้ามากเลยกู ถึงแล้ว
comes honor. With honor,
ไอ้เฮีย
redemption.
อีกสองนาที หัวควยมาก Headshot motherfucker Headshot motherfucker ไอ้เหี้ยระเบิด โอ๊ย เหี้ยข้างหลัง ไอ้ขวยนี่อีกแล้ว
Sixty seconds remaining.
โอ้ย อย่าให้มันดันไอ้สัสไม่ ไอ้เหี้ย อย่าให้มันดันอีควายทีมเหี้ยเอ้ย ไม่ no วินสตันมาแล้วไอ้สัส ตายห่าอีดอก ชนะแล้วชนะแล้วกูชนะแล้วกูชนะแล้วชนะแล้วไอ้เชี่ย เรียบร้อยจีจีน้อง ช็อตไอ้ตัดช็อตช็อต เรียบร้อย
I'm operating at optimal levels.
จีจี
Victory.
เหลืองอ๋อยเลย
Play of the game.
หุ่นก็ดีเนาะคนเนี้ย เนาะ ดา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  แม่งเอาหุ่นยนต์พุ่งเข้าไปหาแล้วก็ระเบิดตูม ไม่มีใครโหวตกูเลยเหรอ โหวตให้ตัวเองก็ได้อะ <laughs> โหวตให้ตัวเองก็ดีเลย